เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เกิดเหตุรถยนต์ หก ล้อบรรทุกน้ำมันดีเซลความจุ หกพัน ลิตร หมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ ห้าแปดแปดเก้า ลำปาง ของห้างหุ้นส่วนจำกัด รุ่งนภาออยล์แอนด์ทรานสปอร์ต เสียหลักพุ่งเข้าชนต้นไม้เกาะกลางถนน ในสภาพหน้ารถพังยับเยิน บริเวณแยกสีชุม ตำบลสวนดอก อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ทำให้นายศรีวรรณกันดี คนขับรถ ซึ่งเป็นราษฎรตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถ แต่ยังมีสติดี เจ้าหน้าที่อปพรเทศบาลนครลำปาง ได้ช่วยกันงัดรถเพื่อนำตัวของนายศรีวรรณออกมาปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลลำปาง พร้อมกันนี้ ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครลำปาง ได้นำรถน้ำมาจอดในที่เกิดเหตุ เพื่อเตรียมควบคุมสถานการณ์ไว้ก่อน เนื่องจากเกรงว่าอาจเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นได้ พนักงานสอบสวนเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองลำปาง ได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ จากการสอบสวนนายศรีวรรณคนขับรถให้การว่า ตนเองได้ขับรถบรรทุกน้ำมันดีเซลจำนวน หกพัน ลิตร มาจากคลังน้ำมันตำบลเมืองยาว อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง และกำลังเตรียมจะนำไปส่งที่ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุ ใกล้จะถึงสี่แยกไฟแดงสีชุม ซึ่งมีรถจอดติดไฟแดงอยู่จำนวนมาก จึงได้เหยียบเบรกเพื่อที่จะจอดรถ แต่กลับเบรกไม่อยู่ หากขับตรงไปจะต้องไปชนกับจักรยานยนต์อีกหลายคัน ที่จอดติดไฟแดงอยู่ จึงได้ตัดสินใจหักพวงมาลัยออกไปทางซ้าย รถจึงปีนขึ้นฟุตบาทและพุ่งชนต้นไม้ดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้บันทึกรายละเอียดที่เกิดเหตุ และจะได้สอบสวนสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง